เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว
ตอนนี้เราจะมาล่อกบกันนะครับ รอดูผลงาน
ตาม
เรียบร้อยครับ
โอ้โหครับตัวนี้ ถือว่ายอดรางวัลเลยครับ มาดูกันครับว่ากินอะไร กบยางครับ บ้านเป้นะครับตัวนี้ ถือได้สักพักหนึ่งครับ ตัว ตัวนี้ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่มากเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับตัวนี้ ครับ กบยาง กัดดีครับกินดีทุกสีครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นกบนะครับงูก็กินครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เออ
โอ้ โหกบตัวแรกโอ้ย
เออ เหี้ยลีลาอยู่นั่นแหละ
เอาเว้ย
มุดตัว
เอาเว้ย
มุดสลายหมุนมาเถอะ หมุนมา
หมุดออกไปไหนบอลเอาเว้ยสูงกว่านี้แล้ว เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย โอ้สูงกว่านี้เลย จัดแล้วครับ จัดอีกแล้วครับโอ้โห พี่โชคจัดอีกแล้ว เอา โอ้โห
ยังอยู่ครับ
อึ่งอ่างครับ
กบครับกบ
อึ่งอ่างครับ
<laughs> ชัดชัด
สวยๆโอ้โห
ชัดชัด
เตะขาคู่ครับ
เอา
กบบ้านเป้ครับ กบกินกบ โอเคครับ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจของ